ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการพูดคุยกันเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำ เหรียญชนิดละ 10 บาทนะครับมา รีวิวนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้ รับทราบข้อมูลครับสำหรับเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่ น้อยบ้างมากบ้างนะครับผสมกันไปนะครับสำหรับเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะน่าสะสมนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีราคาที่ประเมินไว้นั้น ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบ ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งสั่นติดตาม ให้กับช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝาก พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มมาที่เหรียญแรกนะครับ เป็น เหรียญชนิด 10 บาทนะครับ ปี พุทธศักราช 2540 ครับเป็นอีกเหรียญนึงครับที่มียอดผลิต ถือว่าค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับ เรา ก็ควรจะมารู้จักกับข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรในตัวเหรียญเหรียญนี้กันบ้างนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะเป็น ตัวอักษรนะครับ ที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2540 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2540 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 9 ล้านนะครับ310,600 เหรียญนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่ อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มเก็บกันไว้นะครับเนื่องจากว่า เหรียญกษาปณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ จึงมีการคาดการณ์กันต่างๆนานาครับไว้ล่วงหน้าครับว่า เหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับในภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับปัจจุบันนี้นะครับสำหรับเหรียญ ปีพ.ศ. 2540 นี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็น เหรียญปีพุทธศักราช 2532 ครับซึ่ง เป็นเหรียญที่มียอดผลิตถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับแต่เนื่องจากว่าความเก่าแก่ของเหรียญนะครับซึ่ง ทำให้เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าสะสมนะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนนะครับเป็น ตัวอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 นะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาครับก็จะเป็น ตัวหนังสือนะครับเขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นพ.ศ.ที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2532 นี้มียอดผลิตอยู่ที่100 ล้านเหรียญนะครับซึ่ง เป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ยัง สามารถพบเจอนะครับได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะครับถึงแม้ว่าจะเป็น เหรียญที่ มีอายุการใช้งานมาค่อนข้างจะยาวนานนะครับแต่ก็ยัง เราก็ยังสามารถพบเจอนะครับได้ตามสถานที่ทั่วไปอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็น เหรียญปีพ.ศ. 2538 นะครับเป็น ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. 2538 นี้ครับเป็น มียอดผลิตออกมาที่น้อยกว่า ปีพ.ศ. 2532 นะครับแล้วก็มีราคาที่ สูงกว่านะครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราคานะครับเราก็ มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับได้จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมีตัวหนังสือนะครับเขียนได้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นตัวหนังสือเหมือนกันนะครับที่ บอกปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพ.ศ. 2538 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้มียอดผลิตอยู่ที่53 ล้านนะครับ7แสนเหรียญนะครับซึ่ง เป็นยอดผลิตออกมาที่น้อยกว่าปีพ.ศ. 2532 นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับเนื่อง สำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันสำหรับ วันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มารวย Channel สวัสดีครับ